กลางห้องเช่าแคบๆมีเด็กน้อยวัยเพียง2 ขวบนั่งร้องไห้ข้างร่างแม่ที่ไร้ลมหายใจตลอดหลายชั่วโมงเขายังไม่รู้เลยว่าแม่จะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกเสียงสะอื้นเล็กๆที่ดังไปทั้งตึกกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่สะเทือนหัวใจที่สุดแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเด็กคนนี้ไปตลอดกาล ห้องเช่าเก่าๆขนาดเพียงไม่กี่ตารางเมตรตั้งอยู่ในตรอกแคบๆที่คนภายนอกแทบไม่เคยสนใจเหล็กดัดหน้าต่างเป็นสนิมมีเพียงหลอดไฟดวงเล็กๆแขวนอยู่กลางห้องที่กระพริบติดดับๆส่งแสงสลัวคล้ายจะดับลงทุกเมื่อบรรยากาศอับชื้นและกลิ่นเก่าของผ้าม่านผสมกับกลิ่นฝุ่นทำให้ใครก็ตามที่เดินเข้ามารู้สึกอึดอัดหายใจไม่สะดวก กลางห้องนั้นมีร่างหนึ่งนอนนิ่งอยู่บนฟูกเก่าๆหญิงสาววัย20ปลายๆดวงตาปิดสนิทริมฝีปากซีดมือข้างหนึ่งยังคงวางพาดอยู่ข้างกายเหมือนเธอเพิ่งจะหมดแรงหลับไปแต่ความจริงแล้วลมหายใจของเธอหยุดลงไปแล้วนานกว่าหลายชั่วโมง เสียงร้องไห้แหลมเล็กๆของเด็กน้อยวัย2 ขวบดังสะท้อนก้องอยู่ในห้องแคบ แม่แม่ตื่นสิแม่ เด็กตัวเล็กผมยุ่งเหยิงใบหน้าเปื้อนน้ำตากำลังเขย่าตัวแม่ด้วยแรงที่มีแต่ร่างนั้นก็ไม่ขยับเด็กยังไม่รู้จักคำว่าความตายเขาแค่คิดว่าแม่หลับสนิทและไม่ยอมตื่น เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงเด็กยังคงร้องไม่หยุดเขาเอามือเล็กๆลูบแก้มแม่พยายามดึงผ้าห่มมาคลุมตัวแม่เหมือนที่แม่เคยทำให้เขาเด็กนั่งแนบข้างกายแม่ไม่ยอมขยับแม้ท้องจะหิวจนร้องโครกครากเขาก็ไม่ละทิ้ง เสียงร้องไห้นั้นดังลอดออกไปยังห้องข้างๆเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเริ่มสงสัยตอนแรกพวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะเด็กมักจะร้องบ่อยเวลาแม่ออกไปทำงานกลางคืนแล้วกลับมาช้า แต่ครั้งนี้เสียงมันยาวนานเกินไป เฮ้ยได้ยินเสียงไอ้หนูนั่นร้องตั้งแต่เช้าแล้วนะไม่หยุดเลยว่าชายวัยกลางคนห้องข้างๆบ่นกับภรรยา เช่ฉันก็สงสัยทำไมแม่มันไม่มาห้ามลูกเลยหรือว่าออกไปไหนตั้งแต่เมื่อคืนภรรยาพูดพลางขมวดคิ้ว พวกเขาพยายามเคาะประตูเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับนอกจากเสียงร้องไห้ของเด็กที่ดังยิ่งกว่าเดิม แม่หม่ำหนูหิวเสียงเล็กๆเอ่ยทั้งน้ำตา หญิงข้างห้องใจหายวาบทันทีเธอรีบหันไปบอกสามี ไม่ดีแล้วไปตามเจ้าของตึกมาเถอะฉันกลัวว่าข้างในจะเกิดเรื่องร้ายแรง ความทรมานที่ไร้เสียงตอบ ภายในห้องเด็กน้อยเริ่มหมดแรงร้องจนเสียงแหบเขาคลานไปที่ตู้เย็นเก่าๆซึ่งว่างเปล่าไม่มีแม้แต่นมกล่องเขาพยายามเปิดแต่ไม่สำเร็จจึงกลับไปซบหน้าอกแม่เหมือนเดิมร้องเรียกเบาๆด้วยเสียงสั่นเครือ แม่หนาว มือเล็กๆจับมือแม่ที่เย็นเฉียบแต่เด็กไม่เข้าใจเขาเพียงคิดว่าแม่ไม่สบายจึงยิ่งกอดแน่นขึ้น เวลาผ่านไปทุกนาทีเต็มไปด้วยความเจ็บปวดสำหรับเด็กที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่ความหิวความหนาวและความกลัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อนบ้านบุกเข้ามา เมื่อเจ้าของตึกมาถึงเขาพร้อมกับเพื่อนบ้านช่วยกันไขกุญแจเข้าไปสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทุกคนชะงักงันภาพเด็กเล็กนั่งเกาะร่างแม่แน่นน้ำตาเปื้อนใบหน้าเล็กๆขณะที่ผู้เป็นแม่แน่นิ่งไร้ชีวิต โอ้พระเจ้าหญิงข้างห้องยกมือปิดปากน้ำตาคลอ เด็กหันมาเห็นคนแปลกหน้าเขารีบกอดแม่แน่นกว่าเดิมร้องเสียงหลงไม่เอาไม่เอาแม่อย่าเอาแม่ไป เจ้าของตึกตกใจรีบโทรแจ้งตำรวจและหน่วยกู้ภัยเสียงไซเรนดังมาในเวลาไม่นานแต่สำหรับเด็ก2 ขวบเสียงนั้นคือสิ่งที่ทำให้เขายิ่งหวาดกลัวเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมีคนใส่ชุดแปลกๆเข้ามาอุ้มแม่ขึ้นและทำไมแม่ยังคงไม่ยอมลืมตา เสียงสะอื้นที่แทงใจทุกคน เมื่อร่างของแม่ถูกยกขึ้นบนเปลผ้าเด็กกรีดร้องสุดเสียงดิ้นรนพยายามจะตามไปกอดแม่อีกครั้ง แม่ แม่อย่าไป เสียงร้องไห้นั้นทำให้เจ้าหน้าที่และเพื่อนบ้านหลายคนต้องหันหน้าหนีเพราะไม่อาจทนมองภาพนั้นได้เด็กเล็กที่ไม่เข้าใจคำว่าการจากลากำลังถูกพรากสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไปต่อหน้าต่อตา หญิงเพื่อนบ้านวิ่งเข้ามาอุ้มเด็กไว้แนบอกแต่เด็กก็ยังดิ้นสุดแรงมือเล็กๆยื่นออกไปทางร่างแม่ที่กำลังถูกหามออกจากห้อง ทุกคนเงียบงันเหลือเพียงเสียงสะอื้นของเด็ก2 ขวบที่ก้องสะท้อนอยู่ในตรอกแคบๆยามค่ำคืนนั้น เสียงสะอื้นเล็กๆของเด็กชาย2 ขวบนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวใจของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงทางเดินแคบๆของตึกเช่าทรุดโทรมแสงไฟฟลูออเรสเซนต์เหนือหัวสั่นไหวเป็นจังหวะคล้ายกับว่ามันเองก็ไม่อาจทนรับภาพความจริงอันเจ็บปวดที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าได้ ตำรวจ2 นายเดินเข้ามาในห้องเช่าเล็กๆหลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนยันว่าหญิงสาวเสียชีวิตแล้วนานหลายชั่วโมงพวกเขายืนสำรวจโดยรอบห้องที่เต็มไปด้วยความยากจนถ้วยชามเก่าๆกองอยู่ตรงมุมตู้เย็นแทบไม่มีอะไรนอกจากขวดน้ำเปล่าครึ่งขวดเสื้อผ้าเด็กเล็กแขวนอยู่บนเชือกขึงตรงหน้าต่างและฟูกเก่าที่เปื้อนเหงื่อและคราบน้ำตา หนึ่งในตำรวจพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน หญิงสาวเสียชีวิต คาดว่าน่าจะเพราะโรคประจำตัวกำเริบรวมกับความอ่อนล้าและภาวะโภชนาการไม่เพียงพอ อีกนายถอนหายใจยาวเขาหันไปมองเด็กน้อยที่ยังดิ้นอยู่ในอ้อมแขนของเพื่อนบ้านมือเล็กๆยังยื่นไปหารถกู้ภัยที่เพิ่งเคลื่อนร่างแม่ออกไป แล้วเด็กจะทำยังไงเด็กตัวเท่านี้เหลือใครดูแลอีก เบื้องหลังชีวิตที่ไม่มีใครเห็น เพื่อนบ้านบางคนที่ยืนอยู่ทนไม่ไหวต้องเล่าออกมา แม่เด็กคนนั้นชีวิตลำบากมากค่ะเธอทำงานรับจ้างรายวันทั้งล้างจานทั้งซักผ้าบางทีก็ไปทำงานโรงงานชั่วคราวสามีทิ้งไปตั้งแต่ลูกยังไม่ถึงขวบไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนมาช่วยเลยเธอเลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอด หญิงข้างห้องที่เป็นคนอุ้มเด็กเอ่ยต่อด้วยน้ำตาคลอ หลายครั้งฉันเห็นเธอกลับมาตอนดึกๆเหนื่อยจนแทบล้มแต่ยังอุ้มลูกเข้าห้องยิ้มให้ลูกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เบื้องหลังเธอคงเจ็บปวดมาก ตำรวจพยักหน้าช้าๆจดบันทึกในสมุดเล่มเล็กแต่สีหน้าก็เต็มไปด้วยความหนักอึ้ง ความดื้อรั้นของเด็กที่ไม่ยอมปล่อย เด็กชาย2 ขวบยังไม่หยุดร้องเขาไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องถูกพาไปเขาคิดว่าแม่แค่ป่วยแล้วคนแปลกหน้าเหล่านี้กำลังจะเอาแม่ไปจากเขา ไม่เอาไม่เอาแม่ไปคืนแม่ให้หนู เสียงเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเกินกว่าที่คนโตๆจะทนฟังได้เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาพยายามปลอบเธอคุกเข่าลงระดับสายตาเด็กน้ำตาคลอเช่นกัน หนูจ๋าแม่ไปพักแล้วนะจ๊ะแม่เหนื่อยมานานมากแล้วแม่รักหนูมากๆเลย แต่คำพูดเหล่านั้นกลับยิ่งทำให้เด็กกรีดร้องหนักขึ้น ไม่เอาหนูจะไปกับแม่ เด็กดิ้นจนหญิงข้างห้องแทบอุ้มไม่อยู่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันจับไว้น้ำตาของคนรอบๆไหลพรากโดยไม่อาจห้ามได้ เอกสารที่สะท้อนความจริง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นห้องก็พบเพียงบัตรประชาชนเสื้อผ้าเก่าๆไม่กี่ชุดและเอกสารโรงพยาบาลที่บ่งบอกว่าแม่ของเด็กมีโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดแต่เพราะไม่มีเงินรักษาอย่างจริงจังเธอจึงต้องพึ่งยาตามอาการที่ได้จากคลินิกเล็กๆข้างเอกสารยังมีสมุดบัญชีที่มีเงินเหลือไม่ถึง100 บาทสลิปค่าแรงรายวันบางใบวางปะปนอยู่ ภาพนั้นทำให้ทุกคนเข้าใจในทันทีว่าชีวิตของผู้หญิงคนนี้เต็มไปด้วยความกดดันความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวังเพียงใดเธอเลือกจะกัดฟันอยู่ต่อเพื่อลูกชายคนเดียวแต่ร่างกายของเธอก็ไม่ไหวอีกแล้ว การตัดสินใจที่ยากลำบาก หลังจากสอบถามเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและสังคมสงเคราะห์ที่ถูกเรียกมาถึงต้องหารือกันอย่างหนักว่าจะทำอย่างไรกับเด็กชายตัวเล็กที่ตอนนี้เหลือตัวคนเดียว เขายังเล็กเกินไปที่จะเข้าใจเจ้าหน้าที่หญิงเอ่ยแต่เราต้องหาทางดูแลชั่วคราวก่อนไม่งั้นเด็กจะอยู่ยังไง เพื่อนบ้านบางคนอาสาช่วยดูแลชั่วคราวแต่ต่างก็มีภาระของตนเองบางคนมีลูกหลายคนบางคนฐานะไม่ดีจึงทำได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว หญิงข้างห้องที่อุ้มเด็กเอ่ยเสียงสั่น ถ้าจำเป็นฉันจะช่วยเลี้ยงไปก่อนนะคะอย่างน้อยให้เด็กไม่ต้องนอนร้องไห้คนเดียว คำพูดนั้นทำให้หลายคนพยักหน้าด้วยความโล่งใจแม้จะเป็นเพียงทางออกเล็กๆแต่ก็ดีกว่าการปล่อยเด็กไว้ตามลำพัง คืนที่ยาวนานที่สุด คืนนั้นเด็กน้อยถูกอุ้มกลับไปนอนที่ห้องข้างๆแม้จะมีผ้าห่มใหม่อาหารอุ่นๆและคนคอยปลอบแต่เขาก็ยังร้องไห้เรียกหาแม่ตลอดเวลา แม่แม่กลับมาแม่กอดหนูหน่อย น้ำเสียงเล็กๆที่แผ่วลงเรื่อยๆเพราะความเหนื่อยล้าและน้ำตาทำให้หญิงข้างห้องต้องแอบเช็ดน้ำตาอยู่หลายครั้งเธอกอดเด็กแน่นพูดปลอบซ้ำๆแม่รักหนูนะจะแม่อยู่ในใจหนูเสมอ แต่ไม่ว่าใครจะพูดอะไรสำหรับเด็กชาย2 ขวบสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการได้เห็นแม่ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง คืนนั้นเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดสำหรับทุกคนในตึกเช่าและเป็นคืนที่เด็กน้อยได้เริ่มเรียนรู้คำว่าการสูญเสียโดยที่เขายังไม่เข้าใจมันเลยแม้แต่น้อย รุ่งเช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านหน้าต่างห้องเช่าข้างๆที่เด็กชายตัวเล็กนอนอยู่หญิงข้างห้องผู้ที่เมื่อคืนอุ้มเขามาดูแลตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเธอเตรียมข้าวต้มอุ่นๆกับนมกล่องเล็กๆวางไว้ข้างเตียงเธอหันไปมองเด็กที่ยังคงหลับตาบวมช้ำจากการร้องไห้ตลอดคืน เสียงหายใจเบาๆของเด็กทำให้หัวใจเธอเจ็บแปลบความสงสารเอ่อล้นออกมาโดยไม่อาจห้ามได้เธอยื่นมือไปลูบผมยุ่งๆของเด็กเบาๆแล้วกระซิบ ลูกเอ๋ยโลกมันใจร้ายกับหนูเหลือเกิน ข่าวร้ายที่กระจายออกไป ไม่นานข่าวการเสียชีวิตของแม่เด็กก็แพร่ไปทั่วทั้งตึกคนในละแวกต่างมาพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความเห็นใจหลายคนบ่นว่าชีวิตช่างไม่ยุติธรรมที่พรากแม่ออกไปจากเด็กเล็กๆที่ยังไม่รู้จักแม้กระทั่งคำว่าตาย บางคนถอนหายใจยาวแล้วพูดว่า คนจนก็เป็นแบบนี้แหละทำงานหนักจนร่างกายรับไม่ไหวแต่ไม่มีใครมองเห็นไม่มีใครยื่นมือมาช่วย คำพูดเหล่านั้นแม้จะจริงแต่ก็เหมือนการตอกย้ำความจริงอันโหดร้ายว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมทำให้ชีวิตของแม่คนหนึ่งถูกบดขยี้จนไม่เหลือทางออก ความทรงจำของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านหลายคนยังคงจำได้ดีว่าแม่ของเด็กหญิงสาวชื่อ ดาว เป็นคนที่ไม่เคยบ่นเรื่องชีวิตตัวเอง เธอยิ้มเสมอเวลาพูดกับใครๆ ถึงแม้สีหน้าจะเหนื่อยล้าเพียงใดก็ตาม ฉันเคยถามดาวนะว่าไม่คิดกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเหรอ เธอบอกว่าที่นั่นก็ไม่มีใครเหลือเหมือนกันพ่อแม่เสียหมดญาติญาติก็แยกย้ายกันไปหมดเธอเลยเลือกจะสู้ที่นี่เพื่อเลี้ยงลูก คำบอกเล่าทำให้หลายคนต้องกลั้นน้ำตาดาวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ใช้ทั้งชีวิตและแรงกายทั้งหมดเพื่อเด็กคนเดียว เด็กที่ตอนนี้กำลังนั่งกอดตุ๊กตาเก่าๆร้องไห้เรียกหาแม่ ความสับสนของเด็กน้อย เมื่อหญิงข้างห้องอุ้มเด็กขึ้นมากินข้าวเด็กเพียงจ้องมองข้าวต้มในชามโดยไม่แตะต้องเขาเอ่ยเสียงเบาๆทั้งน้ำตา หนูจะกินกับแม่แม่ล่ะแม่อยู่ไหน หญิงคนนั้นต้องกัดริมฝีปากแน่นเพื่อไม่ให้ร้องไห้ออกมาเธอพยายามอธิบายแต่เด็กก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีสำหรับเด็กอายุเพียง2 ขวบโลกทั้งใบคือแม่เพียงคนเดียวและเมื่อแม่ไม่อยู่โลกก็เหมือนพังทลายลงทั้งใบ การมาถึงของสังคมสงเคราะห์ บ่ายวันนั้นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เดินทางมาที่ตึกพวกเขาพูดคุยกับตำรวจและเจ้าของตึกเพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเด็กชายคนนี้ เราอาจต้องหาทางจัดการเรื่องการดูแลเด็กในระยะยาวเจ้าหน้าที่หญิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังถ้าไม่มีญาติพี่น้องที่สามารถรับเลี้ยงได้เด็กจะต้องเข้าสู่ระบบสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า คำพูดนั้นทำให้เพื่อนบ้านหลายคนสะดุ้งทุกคนหันไปมองเด็กเล็กที่กำลังนั่งกอดตุ๊กตาอยู่บนตักหญิงข้างห้อง เขาจะไปอยู่กับใครก็ได้เหรอเขายังเล็กมากนะชายวัยกลางคนถามด้วยความไม่สบายใจ ถ้าไม่มีใครรับเลี้ยงเราก็ไม่มีทางเลือกค่ะเจ้าหน้าที่ตอบเสียงเบาแต่ชัดเจน ความอยุติธรรมที่ซ่อนอยู่ โลกสำหรับผู้ใหญ่เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์เอกสารและระบบราชการแต่โลกของเด็กเล็กๆนั้นเรียบง่ายแค่ต้องการแม่แค่ต้องการอ้อมกอดอุ่นๆและคำปลอบโยนแต่โลกกลับพรากสิ่งนั้นไปจากเขาอย่างโหดร้าย ไม่มีใครถามเด็กว่าเขาต้องการอะไรไม่มีใครอธิบายให้เข้าใจทุกอย่างถูกตัดสินแทนโดยผู้ใหญ่ที่เชื่อว่าตัวเองทำถูกต้องที่สุดแต่แท้จริงแล้ว มันคือโลกที่ไม่ยุติธรรมอย่างถึงที่สุด ความทรงจำที่ยังหลอนอยู่ คืนนั้นเด็กยังคงร้องไห้จนสะอึกสะอื้นเขาฝันร้ายตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วกรีดร้อง แม่อย่าทิ้งหนู หญิงข้างห้องรีบเข้าไปกอดปลอบโยนทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่ตรงนี้แม่ไม่ไปไหนนะ แต่ไม่ว่าคำพูดใดๆก็ไม่สามารถแทนที่ความจริงได้ความจริงที่ว่าเด็กน้อยคนนี้จะไม่มีวันได้เจอแม่อีกแล้ว โลกที่ไม่ยุติธรรม วันต่อมามีคนใจดีบางคนเอาขนมเสื้อผ้าและของเล่นมาฝากเด็กทุกคนพยายามทำดีที่สุดเพื่อให้เขายิ้มแต่เด็กกลับมองหาของเพียงสิ่งเดียวแม่ ทุกครั้งที่มีเสียงเปิดประตูเด็กจะหันไปทันทีดวงตาเป็นประกายวูบเดียวก่อนที่แสงนั้นจะดับลงเพราะรู้ว่าไม่ใช่แม่ที่กลับมา สำหรับผู้ใหญ่อาจเป็นเรื่องธรรมดาคนตายก็คือตายไปแล้วชีวิตต้องดำเนินต่อไปแต่สำหรับเด็ก2 ขวบนี่คือการถูกพรากโลกทั้งใบไปอย่างโหดร้ายที่สุด และนั่นเองคือภาพสะท้อนของโลกที่ไม่ยุติธรรมโลกที่พรากสิ่งสำคัญไปจากคนที่อ่อนแอที่สุดโดยไม่เคยถามความรู้สึกของพวกเขาเลยแม้สักครั้งเดียว แสงแดดในเช้าวันใหม่สาดส่องเข้ามายังห้องเช่าแคบๆที่เด็กชายยังคงนั่งกอดตุ๊กตาเก่าๆอยู่มุมเตียงดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ตลอดคืนริมฝีปากเล็กๆขยับเบาๆแม่หนูอยากเจอแม่ หญิงข้างห้องที่เฝ้าดูแลเด็กมาตลอด2 วัน 2 คืนถอนหายใจยาวเธอเองก็แทบไม่ได้นอนแต่ก็ไม่อาจปล่อยให้เด็กเผชิญความเจ็บปวดตามลำพังได้ แววตาของเด็กที่รอใครสักคน ทุกครั้งที่มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกประตูเด็กจะรีบเงยหน้ามองด้วยความหวังเล็กๆว่าแม่จะกลับมาแต่ทุกครั้งที่พบว่าเป็นเพียงเพื่อนบ้านหรือเจ้าหน้าที่เด็กก็จะหันหน้าหนีซุกหน้าเข้ากับตุ๊กตาแน่นขึ้น ภาพนั้นบีบหัวใจผู้ใหญ่ทุกคนที่มองเห็นเพราะมันแสดงออกถึงความหวังที่ยังริบหรี่แต่ไม่เคยดับไป เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์กลับมาอีกครั้ง บ่ายวันนั้นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์หญิงกลับมาพร้อมเอกสารหลายชุด เธอพูดกับหญิงข้างห้องด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เราต้องหาทางออกสำหรับเด็กค่ะตอนนี้ยังไม่พบญาติใกล้ชิดถ้าไม่มีใครรับไปเด็กจะต้องเข้าสถานสงเคราะห์ หญิงข้างห้องนิ่งไปพักใหญ่เธอก็มองเด็กเล็กที่กำลังนั่งขีดเขียนบนกระดาษด้วยดินสอหักครึ่งร่างเล็กๆที่ไม่รู้เลยว่าชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอกลืนน้ำลายแล้วถามเสียงเบา ถ้าฉันอยากดูแลเขาล่ะคะ ความลังเลและภาระที่ใหญ่เกินไป เจ้าหน้าที่เงยหน้าขึ้นมองแววตาของหญิงคนนั้นก่อนจะยิ้มอ่อน ถ้าคุณพร้อมจริงๆก็สามารถยื่นเรื่องขออุปการะได้ค่ะแต่ต้องมีการตรวจสอบหลายขั้นตอนรายได้ความมั่นคงที่อยู่อาศัย หญิงข้างห้องเงียบลงเธอทำงานเป็นพนักงานร้านอาหารหาเช้ากินค่ำเงินเก็บแทบไม่มีห้องที่อาศัยก็เล็กเกินกว่าจะเลี้ยงเด็กได้อย่างสะดวก ทุกอย่างเหมือนกับว่าความหวังนั้นใหญ่เกินกว่าที่เธอจะไขว่คว้า แต่เมื่อเธอหันไปเห็นเด็กที่ยังคงเรียกหาแม่ในทุกๆนาทีหัวใจเธอก็สั่นไหว บางทีฉันอาจไม่พร้อมแต่ถ้าปล่อยไปเขาจะเหลืออะไร น้ำใจเล็กๆจากคนรอบข้าง ข่าวเรื่องเด็กกำพร้าแพร่กระจายไปทั่วทั้งตึกเพื่อนบ้านบางคนเริ่มช่วยกันคนละไม้คนละมือมีคนเอาข้าวสารมาฝากมีคนแบ่งนมผงเสื้อผ้าเก่าของเล่นเล็กๆมาให้เด็ก แม้สิ่งของเหล่านั้นจะไม่หรูหราแต่ก็เต็มไปด้วยน้ำใจเป็นประกายแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามาในโลกมืดของเด็กน้อย เด็กเริ่มยิ้มบางครั้งเวลาที่มีเพื่อนบ้านเข้ามาเล่นด้วยแม้จะยังเรียกหาแม่อยู่เสมอแต่รอยยิ้มนั้นทำให้ทุกคนรู้ว่าความอบอุ่นจากผู้คนยังพอมีอยู่ บทสนทนากับตำรวจ เย็นวันหนึ่งตำรวจที่รับผิดชอบคดีการเสียชีวิตของแม่เด็กเดินมาหาหญิงข้างห้องเขาถอนหายใจแล้วพูดว่า ผมเห็นคุณดูแลเด็กมาตลอด 2-3 วันนี้คุณทำได้ดีนะครับ หญิงข้างห้องยิ้มจางๆตอบไปว่า ฉันทำเพราะหัวใจบอกให้ทำค่ะไม่งั้นคงนอนไม่หลับ ตำรวจพยักหน้าก่อนเอ่ยต่อ โลกมันไม่ยุติธรรมจริงๆแม่เขาต้องสู้คนเดียวจนหมดแรงตายไปทิ้งเด็กเล็กๆไว้แบบนี้แต่ผมดีใจที่อย่างน้อยเขายังมีคนใจดีแบบคุณอยู่ข้างๆแสงสว่างที่ริบหรี่ คืนนั้นหลังจากกล่อมเด็กจนหลับหญิงข้างห้องนั่งมองแสงไฟจากหลอดเก่าๆที่กระพริบสลัวเธอคิดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนคิดถึงความรับผิดชอบที่อาจใหญ่เกินกำลังแต่ในใจเธอกลับรู้สึกบางอย่างเหมือนมีแสงเล็กๆที่ส่องขึ้นมาในความมืดมิด เธอเอื้อมมือไปจับมือเล็กๆของเด็กที่หลับอยู่แล้วกระซิบเบาๆไม่เป็นไรลูกถึงแม่หนูจะไม่อยู่แล้วแต่จะยังมีคนอยู่เคียงข้างหนูเสมอ โลกที่โหดร้ายกับความหวังที่ยังมี แม้โลกจะไม่ยุติธรรมแม้ความเหลื่อมล้ำจะกดทับชีวิตคนยากไร้จนแทบหายใจไม่ออกแต่ภายใต้ความโหดร้ายเหล่านั้นยังมีแสงสว่างเล็กๆที่ไม่เคยมอดดับแสงที่มาจากหัวใจของคนธรรมดาที่เลือกจะไม่หันหน้าหนีความเจ็บปวดของผู้อื่น สำหรับเด็กชายตัวเล็กแสงนั้นอาจเป็นเพียงริบหรี่แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เขายังมีลมหายใจที่อบอุ่นและทำให้คนรอบข้างเชื่อว่าบางทีความรักเล็กๆของคนธรรมดาอาจจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเด็กคนหนึ่งได้จริงๆหลายวันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจในห้องเช่าเล็กๆนั้นเด็กชาย2 ขวบยังคงใช้ชีวิตในโลกที่ไร้แม่แม้จะมีหญิงข้างห้องและเพื่อนบ้านช่วยดูแลแต่ความจริงก็คือไม่มีใครสามารถแทนที่แม่ได้เลย ทุกคืนก่อนนอนเด็กยังคงเอ่ยเรียก แม่แม่กลับมาหาหนูเถอะ เสียงเล็กๆนั้นบีบหัวใจหญิงข้างห้องจนแทบน้ำตาร่วงทุกครั้งแต่เธอก็พยายามกล่อมให้เด็กหลับด้วยเพลงกล่อมเด็กที่เธอจำได้เพียงท่อนสั้นๆข่าวร้ายจากเจ้าหน้าที่ วันหนึ่งเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์กลับมาอีกครั้งพร้อมแฟ้มเอกสารหนาๆสีหน้าของเธอจริงจังกว่าทุกครั้ง คุณคงรู้แล้วว่าเราไม่สามารถปล่อยเด็กให้อยู่ในสภาพนี้ต่อไปได้อีกนาน ถ้าไม่มีใครรับอุปการะเด็กต้องถูกส่งไปยังสถานสงเคราะห์ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจหญิงข้างห้อง เธอก็มองเด็กที่กำลังนั่งวาดรูปไร้เดียงสาเด็กไม่รู้เลยว่ากำลังจะถูกพรากออกไปจากที่ที่คุ้นเคยอีกครั้ง การต่อสู้ในหัวใจ คืนนั้นหญิงข้างห้องนอนไม่หลับเธอนั่งมองเพดานห้องน้ำตาไหลเงียบๆเราจะทำได้จริงเหรอเราไม่มีเงินพอไม่มีบ้านใหญ่โตแต่ถ้าไม่ทำเด็กจะเหลือใคร เธอเห็นภาพเด็กถูกส่งไปอยู่สถานสงเคราะห์สถานที่ที่แม้จะมีอาหารและที่นอนแต่ก็ไม่มีอ้อมกอดอบอุ่นเหมือนครอบครัวความคิดนั้นทำให้เธอเจ็บปวดแทบทนไม่ไหว คำพูดที่เปลี่ยนชะตา เช้าวันต่อมาเธอตัดสินใจพาเด็กออกไปเดินเล่นรอบตลาดใกล้บ้านคนขายผักคนขายผลไม้ที่รู้เรื่องก็ยิ้มให้เด็กบางคนยื่นผลไม้เล็กๆให้เด็กหัวเราะอย่างไร้เดียงสา หญิงข้างห้องยืนนิ่งมองภาพนั้นแล้วเพื่อนบ้านสูงวัยคนหนึ่งที่เดินผ่านมาเอ่ยขึ้น ลูกเอ๋ยเงินทองมันสำคัญก็จริงแต่หัวใจสำคัญกว่าถ้าหนูรักและตั้งใจจริงเด็กก็จะเติบโตได้ถึงจะลำบากบ้างแต่ความรักจะพาไปได้ไกลกว่าที่คิดนะ คำพูดนั้นเหมือนแสงสว่างชัดเจนกว่าที่เคยเธอหันไปมองเด็กอีกครั้งและหัวใจเธอเริ่มมั่นคง การตัดสินใจ วันรุ่งขึ้นเธอเดินไปที่สำนักงานสังคมสงเคราะห์กอดแฟ้มเอกสารแน่นในมือ ฉันอยากอุปการะเด็กค่ะ เจ้าหน้าที่มองด้วยความแปลกใจแต่เมื่อเห็นแววตามุ่งมั่นก็ยิ้มบางๆคุณแน่ใจแล้วใช่ไหมคะมันไม่ง่ายนะต้องมีความรับผิดชอบมาก ถ้าฉันแน่ใจถึงจะไม่พร้อมทุกอย่างแต่หัวใจฉันพร้อมแล้ว การเริ่มต้นใหม่ ขั้นตอนทางกฎหมายไม่ได้เสร็จสิ้นในทันทีมันเต็มไปด้วยเอกสารการตรวจสอบและการทดสอบหลายด้านแต่หญิงข้างห้องไม่ย่อท้อเธอพยายามทำงานหนักขึ้นรับจ้างพิเศษเพิ่มในช่วงค่ำแม้จะเหนื่อยแทบขาดใจแต่ทุกครั้งที่กลับบ้านมาเห็นรอยยิ้มของเด็กเธอก็รู้ว่าทุกอย่างคุ้มค่า คำเรียกครั้งแรก คืนหนึ่งหลังจากที่เธอกล่อมเด็กจนเกือบหลับเด็กหันมากอดเธอแล้วกระซิบเบาๆแม่ เธอชะงักน้ำตาเอ่อท้นทันทีมือสั่นเล็กน้อยก่อนจะกอดเด็กแน่น ใช่จ้ะจากนี้ไปแม่จะอยู่ตรงนี้ คำเรียกเพียงคำเดียวทำให้ความเหนื่อยล้าทั้งหมดหายไปราวกับเป็นรางวัลจากฟ้า แสงสว่างที่แท้จริง แม้โลกจะยังเต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรมความยากจนและการสูญเสีย แต่สำหรับเด็กน้อย2 ขวบเขาไม่ต้องเผชิญความมืดเพียงลำพังอีกแล้ว เพราะมีใครบางคนที่เลือกจะไม่หันหลังให้กับความเจ็บปวดของเขา หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีทั้งทรัพย์สินและอำนาจ แต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่พอจะเปลี่ยนชีวิตเล็ก ๆ ให้เติบโตในความรักและความหวัง แสงสว่างที่ครั้งหนึ่งเคยริบหรี่ วันนี้ได้กลายเป็นเปลวไฟที่อบอุ่นส่องทางในชีวิตของเด็กน้อยแล้ว